สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำที่ดินพัฒนาทำเลทองนะคะ อนาคตเชิงธุรกิจเป็นที่ดินจัดสรรแบ่งล็อกนะคะ มีให้เลือกด้วยกัน ห้า แปลงค่ะ ถนนกำลังก่อสร้างและจะเสร็จอีกในไม่นานนะคะทุกท่าน ถนนองครักษ์ถึงบ้านนาต่อจากเส้นบางน้ำเปรี้ยวถึงองครักษ์ เส้นทางใหม่สำหรับตัดผ่านจังหวัดนครนายกโพแทนนะคะ ที่ดินต้นองครักษ์เหมาะสำหรับทำปั๊มน้ำมัน ร้านสะดวกซื้อต่างๆ อาคารพาณิชย์ เจ้าของมีทั้งหมด ห้า แปลงให้เลือกนะคะทุกท่าน ทำเลดีทั้งนั้นเลยนะคะ บนเนื้อที่ สองร้อย ตารางวา ราคา หนึ่งจุดสาม ล้านบาทต่อแปลงค่ะ ท่านใดสนใจแปลงไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะ มีให้เลือก ห้า แปลงด้วยกันค่ะ การเดินทาง ห่างจากแยกองครักษ์ หกจุดแปด กิโลเมตร ห่างจากมสว เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง ห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ค่าโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมดฟรี พัฒนาที่ดิน ที่ดินถมและปรับหน้าดินแล้ว โฉนดไม่ติดภาระพร้อมโอนนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าชมพื้นที่หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เน้นโทรคุยกับผู้ขายโดยตรงตามเบอร์ติดต่อในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อมีทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ รายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจสามารถทักเข้าไปได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ